สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม War Thunder นะครับก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสลับอาวุธรอง ส่วนอาวุธรองที่ผมเอามาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็จะมีจรวด เอส ไฟว์ เค แล้วก็จรวด เอส ทรี เค แล้วก็จรวด อาร์ หกสิบ เอ็ม นะครับ ก็วิธีการที่จะสลับอาวุธรองแบบนี้ให้เราไปที่ Control แล้วก็มาที่ Weaponry นะครับ จากนั้นก็มาตั้งปุ่มที่มีชื่อว่า Switch Secondary Weapons นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น Control กับเลขสามไว้ เวลาเรากด Control กับเลขสาม มันก็จะสลับอาวุธรองให้เรา นี่ เอส ไฟว์ เค เป็น เอส ทรี เค แล้วก็พอกดอีกทีก็จะมาที่จรวด อาร์ หกสิบ เอ็ม นะครับ แล้วก็อาวุธรองที่เราสลับได้เนี่ย นอกจากจรวดก็จะมีพวกระเบิด พวก ATGM พวก glide bomb อะไรพวกนี้เราใช้ปุ่มเดียวกันเลย เพราะพวกนี้เป็นอาวุธรองอยู่แล้ว สามารถกดปุ่มนี้เพื่อสลับได้เลยโอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการสลับอาวุธรองนะครับ ถ้าเกิดสงสัยหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ